สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเมษานะจ๊ะ อยู่กันที่เกมเสือมังกรเนาะ หรือว่ามังกรพยัคฆ์สายฟ้านะคะ Evolution นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่เกมไหนเนาะ พี่คนไหนที่สนใจเล่นเกมนี้นะคะ เกมเสือมังกรเนาะ สามารถทักมาหาเมษาได้ที่ แอท เอ็ม ดี หนึ่ง เก้า แอท เอ็ม ดี หนึ่ง เก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ หรือว่าตามกันมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลยจ้า เมษาไปพิกัดไปให้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ มาเปิดแรกเนาะ เปิดแรกไปที่เสือเลย เสือมาจ้า เสือก็คือฝั่งสีทองเนาะ สีแดงก็จะเป็นมังกรนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย แต้มเดียวเอง แต้มเดียวเองจ้า โอ้โห เขาไพ่เทียบเนาะ สามสาม อ่ะ มา ตัดจะตัด ตัดจะตัด อ่ะ สวย สวยจ้ะ มา เม็ดแรกออกมาแล้ว ย้ำไปเลย ย้ำไปเลยนะจ๊ะ อ่า โพดำเนาะ คูณสองเนาะ สวย มาจ้ะ มามา ทบกันหน่อย ทบกันหน่อยจ้า ไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจ ไม้มั่นอีกแล้วเนาะ อ่ะ หวานเจี๊ยบเลย มาจ้ะ ไม้นี้ตัดแดงนะ ตัดมังกรเนาะ เฮ้ย ดื้อดีกว่าเนาะ เพราะว่าเสือมันก่อนหน้านี้มันแบบ มัน มันแหลมเนาะ มัน มันนิ่งเกินไป อ่ะ โอ้โห ดีนะที่แบบดื้อเนาะ แหลมจริงๆจ้า แหลมอีกไหม ตัดดีกว่าเนาะ ไป มังกร มังกรจ้ะ ย้ำมังกรไปจ้ะ อ่ะ สวยดีแบบนี้ โอ้โห ตัดคมๆเลยจ้า ตัดคมๆเลยเนาะ เม็ดนี้ยังไง แดงต่อ มังกรต่อเนาะ มา อ่ะ สวย โอ้โห ฝั่งหนูคูณสองเนาะ อ่ะ มาจ้า ไปแดงต่อเลย ตัวคูณอะไรจ๊ะ อ่า ดอกดำอีกแล้วเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ตัดไวมาก ไปเสือเฉย ไปเสือเฉย มา ทบไปเลย เราทบมังกรเนาะ อ่า สวยจ้า โอ้ย เราไม่ได้ตัวคูณเลยเนาะ อ่ะ ทบหนักๆไม้เนี่ย มา แดงต่อเนาะ เอ้ย เปลี่ยนดีกว่า ไปเสือดีกว่าเนาะ อาจจะเข้าปิง ฮึบ อ่ะ โอ้โห ดีนะ เปลี่ยนใจทัน ดีนะเนี่ย เปลี่ยนใจทัน โอ้โห อืม ย้ำปะ ย้ำเสือไปเนาะ เสือมา อ่ะ ดอกดำอีกแล้วเนาะ อุ๊ย อุ๊ย หืม เราได้ได้ตัวคูณด้วยเนาะ มันไหลปิงต่อเนาะ เอาไงอะ ไปเสือไหม ไปเสือเนาะ อ่ะ ทบไปเลย หุย เราไปทบเสมอด้วยเนาะ <laughs> แล้วดันไปทบเสมอเนาะ เสมอปะล่ะ เอ้ย อ้าว คูณสามจ้ะรอบนี้ โอ้โห สี่พันจ้ะ เนาะเนาะเลย เนาะเนาะเลยจ้ะ อ่ะ มา เอ๊ะ ตามไอ้นี่ดีกว่าเนาะ ตามเขาแล้วกันไม่ดื้อไม่ดื้อ ไม่ดื้อนะตามเขาไพ่ไปเลย อึ๊บ อุ้ย โอ้โห มันตัดจริงๆด้วย อืม มันตัดจริงๆเนาะ ไปไหนดีอะ อ่ะ ย้ำไปก่อนแล้วกัน ย้ำมังกรไปก่อนเนาะ ยากเนาะอันเนี้ย อ้าว อ่ะ สวย สวยจ้ะ มังกรมาแล้วรอบนี้ไปไหนดีอะ ตามมังกรไป แล้วก็ออกตัวแล้วเราออกตัวเสือไปร้อยหนึ่งเนาะ อึ๊บ อ้าว สวยจ้า คูณสองเนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มา ดอกนี้ยังไง ตัดไหม ตัดเสือไหม หรือลงตัวเดิมดี อ่ะ ลงเดิมไปก่อน โอ้ยเนาะ ลงเกือบไม่ทันเลยจ้า มา ดอกนี้ส่งท้ายกันไปนะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เมษาด้วยนะจ๊ะ โอ้โห คูณสองมาดิ พี่คนไหนที่สนใจเล่นเกมนี้นะ ตามมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์ลอยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า